สวัสดีครับ วันนี้อยู่กับหนังกลางแปลงอีสานใต้นะครับ มาเจอของดี ลืมเอาไม้กันสั่นมานะครับ มาดูตู้ใหม่ครับ ดังทะลุทะลวงแสบดากแน่นอนครับ ใช้งานนี้งานแรกครับ นี่ นี่นะครับ แหลม พี แปดแปดแปด จาก P Audio นะครับ เสียงกลางก็น่าจะเป็น P Audio เหมือนกันนะครับ บี เอ็ม สามร้อย ครับ ตู้ใหม่ของจอมยุทธภาพยนตร์ครับ หน่วยหนังในตำนานที่ยังดำเนินการอยู่มาจนถึงทุกวันนี้นะครับ วันนี้ลงที่บัวเชษครับ วัดหนองโจงลงนะฮะพาแฟนๆมาดูนะครับ รถดังอยู่นู่นนะครับ อันนี้รถ รถอะไรไม่รู้สวยมากยามาฮ่าครับ นี่ครับ โอ้กำลังขึ้นจออยู่พอดีนะครับ จอใหม่แกะกล่องครับวันนี้ จอโมดูลจากพี่สมศักดิ์นะครับ จอสามย่าน จอดังจากเมืองระยองครับ แต่คนศรีสะเกษวันนี้มาส่งจอมยุทธภาพยนตร์ครับ ขับมอไซค์มาเลยนะครับ จะได้ชมบน บนจอของจอมยุทธวันแรกนะครับ เจ้าของมาส่งนี่ขับรถ อ๋อ นี่ครับ ขับรถนี้นะครับ เนี่ย เอารถ เนี่ยครับ รถสวยมากนะ <laughs> มาส่งส่งจอหนังนะครับ เดี๋ยวให้แฟนๆดูก่อนนะครับ จอมยุทธขึ้นจอ นี่ครับขึ้นเสร็จแล้วนะครับกำลังจัดระเบียบ จอสวยมากเลยนะครับ อืม ก็จอเปิดซิงครับ งานนี้ที่แรกของจอมยุทธนะครับ เดี๋ยวทักทายเจ้าของจอนะครับ สวัสดีครับพี่สมศักดิ์ครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
แนะนำตัวหน่อยครับพี่
ครับ สมศักดิ์ตัดจอนะครับ สมศักดิ์จอสำย่านนะครับ ผม
จังหวัดระยองเนาะ
อ่าระยอง แต่คนศรีสะเก
ศรีสะเกษ
ษ <laughs> แต่ไปอยู่ระยองก็เลยใช้จอสามย่านละสามย่านไม่ใช่กรุงเทพนะครับสามย่านระยอง
ครับ สามย่านระยองฮะ
ครับอำเภอแกลงครับ ตอนนี้ก็มาแรงเลยก็โมดูลครับ สุรินทร์ก็ตามมาหลายจอเลยนะครับ
อันนี้ขนาดกี่เมตรครับ
สิบสองเมตรครับ
สิบสองเมตรนะครับ ของจอมยุทธนี่เปิดซิงเลยใช่ไหมฮะ
ใช่ครับวางพึ่งสดสดร้อนๆที่ขึ้นเลยงานนี้
ขอ อ๋อ อันนี้ขับรถมอเตอร์ไซค์มาส่งเลยใช่ไหมจากระยอง
ใช่ใช่ใช่ครับ รถมอเตอร์ไซค์มาส่งแบบ
ทำไมยามาฮ่าสวยมากเลยครับ รถมอเตอร์ไซค์ <laughs> ผมเห็นยังงงเอ๊ะรถอะไรสวยจังเลย
เออมันสวย
เออแน่นอนมากอะ
แต่อยาก อยากวัดวัดกำลังตัวเอง
อ๋อ
เออ
อันนี้นี่ จอมยุทธภาพยนตร์วันนี้ก็ลงงานห้าวันเนาะหกวัน
ห้าวันห้าวัน
วันนี้ฉายไหมครับ
ฉายฉายคืนแรกครับลองแสงด้วย
ฉายอ่า ผมจะรอดูดูแสงด้วยนะครับวันนี้
แต่ยัง ลองดูใครอยู่ใกล้ๆมาชมได้นะครับอ่าโมดูล
ครับ
สองเมตรกับเครื่องน่าจะเครื่องมือสองนะครับ
อ๋อ กี่กี่เมตรเอ้ยเครื่องกี่ลูเมนครับ
หกพันลูเมนมั้ง
หกพันลูเมนนะครับ
ครับก็
ก็คอยดูนะครับว่า คุณภาพจอไฟแสงสีจะเนียนตาแค่ไหนนะครับ แฟนๆ
อยากดูเนื้อจอเนาะตอนนี้ก็วาว
หนังกลางแปลง ครับ
เนื้อจอมันจะออกวาว
วาวาวสีออกสีเงินเงินใช่ไหมฮะ
ใช่ใช่ ออก
จอนี้หนามากนะครับ ก็ เหนียวพัฒนามาเอง อันนี้ อันนี้เจ้าของหน่วยนะครับ ผู้ยิ่งใหญ่ใน ยุทธจักรกลางแปลง
อยู่ในแจกจอมยุทธเลย
จอมยุทธแค่ชื่อนี้ก็ โอ้โห
งานก็เรียกเด้อฟรีเอ้ย
ฟรีทุกการครับ
ฟรีทุกงาน
โอเคไหมครับตัวหนังสือตัวหนังสือโอเคไหม
ครับ อ่าตัวหนึ่ง อันนี้เดี๋ยวซูมให้ดูนะครับ ตัว
สุรินทร์ชัดเจน
นี้นะครับ ก็
ข้างบนสะท้อนแสงนะครับ
ผมเห็นแต่ พี่ใส่ใน Facebook นะ แต่วันนี้มาเจอตัวจริงของจริง
ใช่ <laughs>
ก็เห็นผ้าแล้วค่อนข้างที่จะคุณภาพสูงนะครับ ผ้าจอเนี่ย
คุณภาพสูง
ผมก็
เหนือ
ผมก็เป็นเจ้าของหน่วยหนังนะครับ แต่ผมใช้จอแบบ อ่ารุ่นมุก
หลายรุ่น
มุกโบราณนะ แต่พอมาเห็นจอนี้แล้ว
อ่า
โอ้ไม่ใช่มันใช่เลย
อ่า
แต่ก็ต้องดู ทดสอบ
อ่า
ฉายคืนนี้อีกนะครับ จะรอดูนะครับ วันนี้มีโอกาสมาลงเครื่องเสียงวัดหนองจงลงนะครับ ก็เลยพามาดูของดีครับอ่าน
เจอตัวด้วย
เจอตัวจริงเลยครับ มาส่งของครับ เจ้าของมาเองนะครับ ดูแลบริการหลังการขายประทับใจนะครับ ให้คำแนะนำที่ถูกต้องนะครับ เพื่อนๆแฟนๆที่จะทำหนังนะครับ หรือทำคาราโอเกะจอเล็กจอใหญ่สั่งได้นะครับ
ครับจอสู้ไฟด้วยนะ
จอสู้ไฟครับจอนี้
อ่าให้เปิดเลยไฟไม่มีเป็นไรสู้ไฟได้
รับประกัน อ๋อ
กันไฟหลังกันได้ร้อยเปอร์เซ็นต์
ครับ
เข้าหน้าได้ประมาณห้าสิบเปอร์เซ็นต์เข้าไปเถอะไม่เป็นไรแม่ค้าไม่ต้องปิดนะครับจอนี้
ครับ อ๋อ ถ้าจอขนาดสิบ เมตร สิบสองเมตร สิบหก สิบสี่เมตร นี่ใช้ประมาณกี่ลูเมนฮะ ขนาดนี้
สิบสี่เมตรก็
ครับ
ถ้าจะให้ดีๆก็หกพันลูเมน
หกพัน ครับ
ห้าพันลูเมนก็เอาอยู่
ชัดเจนครับ
เครื่องอ่าเครื่องสเปคดีหน่อย
ครับ
ครับที่ผมใช้ก็สี่พันลูเมนแต่เบิ้ล
อ๋อ
อย่างที่บอกผมเบิ้ลเนาะ
ผมเห็นสีสันสวยมากเลยนะ สีออกจะ
น่าแหละครับ
เหมือนฟิล์มเลยนะ
ใช่ใช่ครับ
เหมือน หนังเหมือนฟิล์ม
สีหลายคนไปดูนะต้องก็จะบอกว่าผู้ชมมาดูเหมือนทีวี
ครับ
ภาพมันจะออกนวลตาดูสบายตาดูเพลิน
ครับ
เหมือนทีวีครับ
เดี๋ยวจะพาไปดูข้างหลังก่อนนะครับพี่เดี๋ยว
อ่าครับเดินดูได้เลย
ดูตรวจสอบคุณภาพสักนิดหน่อย
<laughs> เช็ค
ของใหม่เช็คเช็คกัน จะมาสั่งจอพี่เขานะฮะ ก็เลยเจอของดีพอดีนะครับ ไม่รู้ว่าพี่ท่านจะมาส่งเองนะครับ ก็เลยได้โอกาสนะครับพรีวิวซะเลย นะครับ อันนี้ นี่ครับกำลังจัดระเบียบนะครับ ชีวิตชีวิตคอนวอยครับ มีความสุขกับการจัดจอหนังนะครับ นี่ตู้ข้างละหกใบนะครับ สูตรอะไรไม่รู้นะครับ เดี๋ยวให้ดูนะครับ สูตรนี้ดังแน่นอนครับ ดังไกลแน่นอน เนี่ยครับ โอ้ดอกลำโพงด้วยนะครับ พี อาร์ นะครับ น้องครับกี่นิ้วครับเนี่ย สิบแปดหรือยี่สิบเอ็ด อ๋อไปนู่นกันหมดแล้วครับไม่ได้ยิน เนี่ยครับจอนี้เขาสีสวยครับสีสัน สวยงาม สีเงิน ดูคุณภาพจอนะครับ
คำหลังอามเหย
อืมจับแล้วรู้สึกเอ่อถึงความ หนาแล้วก็ ความเป็นผู้ดีของจอนะครับ รู้สึกว่า จอจะมีความนุ่มในตัวเองนะครับ ไม่แข็งกระด้างนะครับ เป็นสีเงินเงินนิดๆนะครับอันนี้เป็นสะท้อนแสงเหมือนเสื้อโรงงานแถวระยองแถวชลบุรีนะครับ ถ้าขี่มอเตอร์ไซค์ขับมอเตอร์ไซค์นี่สะท้อนแสงแน่นอนครับจอแบบนี้นะครับ นี่สวยครับการตัดเย็บนี่ ปราณีตฝีมือดีครับ ดูด้านหลังนะครับ กันแสงได้ร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับด้านหลัง เจ้าของบอกว่าสู้แสงนะครับ ด้านหลังนี่ปิดแสงได้ร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับ ด้านหน้าก็ แสงสาดสักห้าสิบเปอร์เซ็นต์ก็ยังสู้ได้นะครับเครื่องฉายไม่ต้องใช้ลูเมน เยอะนะครับ ใช้ เครื่องน้อยๆก็ดีนะครับอาบน้ำหรือยังครับเนี่ย
ยังยังครับ
อันนี้คอนวอยของจอมยุทธนะฮะ
คนชายคนชาย
ลูกชายคนฉายคนฉาย นี่
ใช้ยังไม่ได้เรียบร้อยเลย
<laughs> จะมืดแล้วครับทำงานด่วนนะครับไม่เลยไม่มีเวลาสัมภาษณ์เดี๋ยวตอนต่อไปอ่ะ เห็นแล้วก็จะ พามาดูนะครับชีวิต ของคนฉายหนังนะฮะ นี่ต่อไฟครับต่อสายแล้วนะครับ บรรยากาศกลางแปลงครับวันนี้เรียนเชิญครับพี่น้อง มามาชมได้นะครับที่ วัดจงโลงครับ ตำบลตะวังนะฮะ ท่าวัง ให้ ทีมงานทำงานก่อนนะครับ ไลฟ์สด นี่ครับจอ กำลังน่ารักน่ารักครับลงชุด น่ารักน่ารักนะครับ วัดอยู่ทางนู้นนะครับ อืม นี่ย้อนแสงหน่อยนะครับ เดี๋ยวสักพักอ่า จะมารีวิวให้ ชมตอนฉายนะครับ ตอนนี้ลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับขอบคุณที่รับชมครับ